ความคืบหน้าล่าสุด เสี่ยหนูไม่ขัด เต้มงคลกิจ หนุนให้ทักษิณชินวัตรกลับไทย อนุทินลั่นแล้วไม่ขัดเต้มงคลกิจ ที่จะหนุนให้คุณทักษิณ กลับมาประเทศไทย ลั่นใครอยากทำงานก็มาได้ ไม่ต้องรอมีตำแหน่ง นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงกรณีที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.จังหวัดราชบุรี โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ตำหนิ รองปลัดสาธารณสุขที่ร้องไห้ เพราะทำให้บรรยากาศในประเทศเสียนั้นว่า แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน แต่ที่กระทรวงสาธารณสุขทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ ความอัดอั้นหรือน้ำตาของบางคนที่จะหลั่งออกมาก็ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะทุกคนทำงานด้วยความทุ่มเท ส่วน คนที่ไม่ได้ทำหรือไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีทางรู้ ส่วนกรณีที่นายมงคลกิจ สุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศิวิไลย์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่า อยากให้คุณทักษิณ อดีตนายกรัฐมนตรีกลับมาประเทศไทยและพร้อมเป็นลูกมือช่วยทำงานนั้น นายอนุทินกล่าวว่าเรื่องนี้ถามตนไม่ได้ ตนทำงานเต็มที่อยู่แล้ว หากมีคำแนะนำดีๆ ตนรับฟังหมดทุกความเห็น หากใครอยากจะทำงานเพื่อบ้านช่วยบ้านเมืองก็ให้เข้ามา ไม่ต้องรอให้มีการแต่งตั้งหรือให้ตำแหน่งพร้อมเปรียบเทียบตอนที่ตนไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็ยังทำงานขับเครื่องบินรับส่งหัวใจส่งให้ผู้ป่วยได้เลย ตอนที่ผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีผมก็ขนส่งหัวใจ ไม่เห็นต้องมีใครมาแต่งตั้งผม หรือผมต้องไปถามใครว่าจะให้ผมทำอย่างนี้ให้ไหม ถ้าให้ต้องแต่งตั้งผมมา ผมก็ทำ ทำแล้วใครขอบคุณก็ชื่นใจ ใครไม่ขอบคุณก็ไม่เป็นไร เพราะเรามั่นใจนี่คือสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้น เรารับหมดทุกอย่าง ใครมีอะไรดีๆ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเชิญเลยครับ เราไม่ปฏิเสธอยู่แล้วครับ นายอนุทินกล่าว นอกจากนี้นะครับ นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ยังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรียังจะกักตัวให้ครบ 14 วัน ทั้งที่ผลตรวจเชื้อไม่ติด ก็ควรออกจากที่กบดาน สวมชุด PPE มาทำงานแก้ปัญหา ความตายความทุกข์ของประชาชน หมอพยาบาล เขาสัมผัสโคตรเสี่ยง ยังต้องทำงานเสี่ยงทุกวัน ถ้าหาวิธีไม่ได้ก็ลาออกไป ให้คนที่พร้อม ความคืบหน้าล่าสุด ปั่นพ้นภัย เปลี่ยนประยุทธ์เป็นทักษิณ กระแสการเปลี่ยนประยุทธ์เจอทั้งศึกในและศึกนอกเครือข่ายคุณทักษิณเขย่าแรงคอลัมน์ ทองยุทธภพโดยขุนน้ำหมึก ขบวนการการปลุกความเชื่อมั่นในตัวของอดีตนายกรัฐมนตรี อย่างคุณทักษิณชินวัตรที่เริ่มก่อรูปผ่านสื่อดิจิตอลมาตั้งแต่ต้นปีและมาถึงวันนี้ดูเหมือนคลังสมองของกลุ่มแคร์ ประเมินแล้วว่าสถานการณ์สุกงอมจึงเสนอคำขวัญทางยุทธวิธีเปลี่ยนม้ากลางศึกหรือเปลี่ยนผู้นำชาติพ้นภัย แกนนำกลุ่มแคร์เชื่อว่าผู้นำรัฐไทยในปัจจุบันส่อว่าจะพาประเทศชาติดำดิ่งสู่รัฐล้มเหลวในไม่ช้า จนเกิดการตั้งคำถามว่าเปลี่ยนม้ากลางศึก อย่างที่หลายประเทศทำด้วยการใช้มติมหาชน จนประสบความสำเร็จจะสามารถพาประเทศหลุดพ้นจากมหาวิกฤตได้หรือไม่ท่ามกลางอภิมหาวิกฤตโควิด ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่อาจจะทะลุหลักหมื่นต่อวันภายในเดือนกรกฎาคมนี้แต่ฝ่ายการเมืองบางกลุ่มกำลังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเปลี่ยนตัวผู้นำรัฐบาล โทนี่ขยับแรง หากย้อนไปฟังการสนทนาระหว่างคุณทักษิณชินวัตรกับแฟนคลับเพื่อไทย เมื่อวันอังคารที่แล้วจะเห็นว่ามีการชงประเด็นคำถามทำนองว่าถ้าคุณโทนี่เป็นนายกรัฐมนตรีคงทำโน่นทำนี่ อย่างเช่นมีคำถามว่าถ้าตอนนี้คุณโทนี่เป็นนายก คนไทยก็คงได้ฉีดวัคซีนเกินครึ่งแล้ว มีวัคซีนเหลือทำวัคซีนทัวริซึม ก็คงจะได้รับเงินชดเชยเศรษฐกิจฟื้นตัวเตียงไม่มีวิกฤตได้ไฟเซอร์โมเดอร์นาฟรีทำไมนายกคนปัจจุบันทำไม่ได้ทำไมไม่มีคนดีๆมาอยู่ข้างๆตัวเครือข่ายทักษิณจับประเด็นฉีดวัคซีนฟรี คุณทักษิณตอบอย่างมั่นใจว่าถ้าผมอยู่คงมีอย่างที่พูดจริงไหม ก็คงจริงเงินก็มีก็คงไม่ต้องรอให้ใครมาบริจาค ไม่รับมันไม่เท่ priority ในการใช้เงินไม่ได้จัดไว้ หากส่องเข้าไปดูใน Twitter และ Facebook ของฝ่ายประชาธิปไตยสีแดง ก็จะเห็นว่ามีการโพสต์เรียกร้องให้คุณทักษิณกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือ ทักษิณอยู่เราคงได้ฉีดไฟเซอร์ อะไรทำนองนี้คุณทักษิณเหมือนนักมวยได้แรงเชียร์จึงวิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแบบไม่ไว้หน้าความคืบหน้าล่าสุด ปั่นพ้นภัยเปลี่ยนตู่เป็นทักษิณ กระแสเปลี่ยนประยุทธ์เจอทั้งศึกนอกและศึกใน เครือข่ายทักษิณเขย่าแรงคอลัมน์ท่องยุทธภพโดยขุนน้ำหมึก ขบวนการปลุกปั่นความเชื่อมั่นในตัวอดีตนายกรัฐมนตรีที่ลี้ภัยอยู่ในต่างแดนเริ่มก่อรูปผ่านสื่อดิจิตอลมาตั้งแต่ต้นปีและ มาถึงวันนี้ดูเหมือนคลังสมองของกลุ่มแคร์ ประเมินแล้วว่าสถานการณ์สุกงอมจึงเสนอคำขวัญทางยุทธวิธีเปลี่ยนม้ากลางศึกหรือเปลี่ยนผู้นำชาติพ้นภัย แกนนำกลุ่มแคร์เชื่อว่า ผู้นำรัฐไทยในปัจจุบันส่อว่าจะพาประเทศชาติดำดิ่งสู่รัฐล้มเหลวในมิช้า จนเกิดการตั้งคำถามว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกอย่างที่หลายประเทศทำด้วยการใช้ มติ มหาชน จนประสบความสำเร็จจะสามารถพาประเทศหลุดพ้นจากมหาวิกฤตได้หรือไม่ท่ามกลางอภิมหาวิกฤตโควิดยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ อาจทะลุหลักหมื่นต่อวันภายในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ฝ่ายการเมืองบางกลุ่มกำลังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเปลี่ยนตัวผู้นำรัฐบาล โทนี่ขยับแรง หากย้อนกลับไปฟังการสนทนาระหว่างคุณโทนี่หรือทักษิณชินวัตรกับแฟนคลับประเทศไทย หรือแฟนคลับเพื่อไทยเมื่อวันอังคารที่แล้วจะเห็นได้ว่ามีการชงประเด็นทำนองที่ว่าคุณโทนี่ เป็นนายกคงทำโน่นทำนี่ อย่างเช่นมีคนถามว่าถ้าตอนนี้คุณโทนี่เป็นนายก คนไทยก็คงได้ฉีดวัคซีนเกินครึ่งแล้วมีวัคซีนหรือทำวัคซีนทัวริซึม ก็คงจะได้รับเงินชดเชยเศรษฐกิจฟื้นตัวเตียงไม่มีวิกฤตได้ไฟเซอร์โมเดอร์นาฟรี ทำไมนายกคนปัจจุบันทำไม่ได้ทำไมไม่หาคนดีๆมาอยู่ข้างๆตัว เครือข่ายของคุณทักษิณจับประเด็นเรื่องของวัคซีนฟรี คุณโทนี่หรือทักษิณตอบอย่างมั่นใจว่าถ้าผมอยู่คงมีอย่างที่พูด จริงไหม ก็คงจริงเงินก็มีไม่ต้องรอให้ใครมาบริจาค ไม่รับไม่เท่ priority ในการใช้เงินไม่ได้จัดไว้ หากส่องเข้าไปดูใน Twitter และ Facebook ของฝ่ายประชาธิปไตยสีแดงก็จะเห็นการโพสต์เรียกร้องให้ทักษิณกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือทักษิณอยู่เราคงได้ฉีดไฟเซอร์อะไรทำนองนี้ทักษิณเหมือนนักมวยได้แรงเชียร์ จึงวิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแบบไม่ไว้หน้า ผู้นำของเราเป็นทหารมาทั้งชีวิต แล้วการปฏิบัติหน้าที่คือการปฏิบัติราชการใช้งบประมาณเป็น แต่ไม่เข้าใจคนทำมาหากินเขาจะฟังนักธุรกิจบ้างไหม อย่างนี้มันก็เหลือด้านเดียว ถึงเวลาอบรมอย่างเดียว one way communication มันเป็นธรรมชาติ